ต่อไปนี้คือ 5 กฎทองสำหรับการพัฒนาสมองให้สำเร็จไว ซึ่งอิงจากหลักจิตวิทยาประสาทวิทยาศาสตร์ และเทคนิคการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ 1. ใช้หลักโฟกัสลึกสมองจะแสดงศักยภาพสูงสุด เมื่ออยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่มีสิ่งรบกวน กำหนดช่วงเวลาทำงานที่ปราศจากการรบกวน เช่นปิดแจ้งเตือนมือถือ ตั้งเวลา 90-120 นาทีเพื่อทำงานลึกอย่างต่อเนื่อง วิธีนี้ช่วยเพิ่มการเชื่อมโยงของเซลล์ประสาทอย่างมีประสิทธิภาพ หลักโฟกัสลึกคือการฝึกให้สมองจดจ่ออยู่กับงานเพียงอย่างเดียวอย่างเต็มที่ โดยไม่มีสิ่งรบกวนใดๆเข้ามาแทรกแซงไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์การแจ้งเตือน หรือเสียงจากสภาพแวดล้อมรอบตัว การทำงานในภาวะโฟกัสลึกจะช่วยให้สมองสามารถเชื่อมโยงข้อมูลใหม่ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มพลังการคิดวิเคราะห์ และสร้างผลงานที่ลึกซึ้งกว่าการทำงานแบบผิวเผิน วิธีฝึกให้เข้าสู่ภาวะนี้คือการกำหนดเวลาชัดเจน เช่นวันละ 90 นาที โดยระหว่างนั้น ให้ปิดทุกอย่างที่อาจรบกวน สมาธิเตรียมทุกสิ่งให้พร้อมก่อนเริ่มเช่นเครื่องเขียนหนังสือ เอกสาร หรือซอฟต์แวร์ที่ต้องใช้แล้วลงมือทำทันที โดยไม่หยุดพักเมื่อสมองได้ฝึกเข้าสู่ภาวะโฟกัส ลึกบ่อยๆ มันจะเริ่มสร้างเส้นทางประสาทที่แข็งแรงขึ้น และสามารถเข้าถึงความคิดสร้างสรรค์ หรือการวิเคราะห์เชิงลึกได้ง่ายขึ้นกว่าการทำงาน ในสภาพแวดล้อมที่ถูกรบกวนอยู่ตลอดเวลา การทำงานแบบนี้แม้จะใช้เวลาไม่นานแต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับทรงพลังกว่าการใช้เวลาหลายชั่วโมงในสภาวะสมาธิแปรปรวนเมื่อคุณฝึกได้ต่อเนื่องสมองจะเรียนรู้ได้เร็วคิดลึก และพัฒนาได้แบบก้าวกระโดด ทั้งในการเรียนการทำงาน หรือแม้แต่การแก้ปัญหาชีวิตต่างๆ อย่างมีระบบมากขึ้น 2. เรียนรู้แบบเว้นระยะสมองจดจำได้ดีขึ้น เมื่อเรียนรู้ซ้ำเป็นช่วงๆไม่ใช่ทบทวนรวดเดียว ใช้แอปช่วยทบทวนสิ่งที่เรียนวันแรกในวันที่ 2 4 7 และ 14 เพื่อฝังลึกในความจำระยะยาวเทคนิคนี้ช่วยลดการลืมของสมอง การเรียนรู้แบบเว้นระยะคือการทบทวนข้อมูลหรือความรู้ในช่วงเวลาที่ห่างกันไม่ใช่การอ่านซ้ำหรือเรียนแบบรวบยอดในครั้งเดียว เพราะสมองของเรามีแนวโน้มจะลืมสิ่งที่เรียนรู้ไปอย่างรวดเร็ว หากไม่ได้มีการกระตุ้นให้ระลึกถึงสิ่งนั้นซ้ำอย่างเป็นระบบ เมื่อเราเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ สมองจะเก็บข้อมูลไว้ชั่วคราว แต่ถ้ามีการนำข้อมูลนั้นกลับมาใช้ซ้ำ ในระยะเวลาที่เหมาะสมสมองจะค่อยๆ สร้างเส้นใยประสาทที่แข็งแรงขึ้น จนความรู้กลายเป็นความจำระยะยาว เทคนิคนี้ใช้หลักของการฝึกจำก่อนลืม เช่นหากเรียนบางสิ่งในวันแรก ให้กลับมาทบทวนวันที่2จากนั้นทบทวนอีกครั้งในวันที่4 7 และ 14 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สมองเริ่มลืมเหลือเล็กน้อยการดึงข้อมูลกลับมาใช้ซ้ำในช่วงเหล่านั้นจะยิ่งกระตุ้นการจดจำให้แม่นยำและคงทนยิ่งขึ้นยิ่งเว้นระยะอย่างมีแบบแผนความจำก็จะยิ่งฝังแน่น โดยไม่ต้องพยายามมาก การเรียนรู้แบบนี้ช่วยลดความเหนื่อยล้าเพิ่มประสิทธิภาพและเหมาะกับทั้งการเตรียมสอบการฝึกทักษะ หรือการเรียนรู้อะไรใหม่ๆอย่างถาวรคนที่ใช้เทคนิคนี้อย่างสม่ำเสมอจะสามารถจำเนื้อหาได้แม่นยำขึ้น แม้เวลาจะผ่านไปนานแล้วก็ตามและยังช่วยให้สมองจัดลำดับความสำคัญของข้อมูลได้อย่างชาญฉลาดมากยิ่งขึ้น 3. นอนให้พอและมีคุณภาพ สมองซ่อมแซมและจัดเก็บความจำในช่วงหลับลึก นอนอย่างน้อย 7-9 ชั่วโมงต่อคืน หลีกเลี่ยงจอมือถือ 1 ชั่วโมงก่อนนอน และเข้านอนเวลาเดิมทุกวัน การนอนที่ดีเพิ่มคลื่นสมองแบบ slow wave ซึ่งช่วยกระตุ้นการเรียนรู้และคิดวิเคราะห์ การนอนหลับอย่างเพียงพอและมีคุณภาพเป็นปัจจัยสำคัญที่หลายคนมองข้าม ในการพัฒนาสมอง และเพิ่มประสิทธิภาพของการเรียนรู้ขณะที่เราหลับ สมองไม่ได้หยุดทำงานตรงกันข้ามมันจะเริ่มกระบวนการซ่อมแซมตัวเองจัดระเบียบความคิด และถ่ายโอนข้อมูลจากความจำระยะสั้นไปสู่ความจำระยะยาว ซึ่งเป็นขั้นตอนสำคัญที่ทำให้สิ่งที่เราเรียนรู้ในระหว่างวันกลายเป็นความรู้ที่มั่นคงในสมอง หากนอนไม่พอสมองจะมีประสิทธิภาพลดลงในหลายด้าน ทั้งในเรื่องของสมาธิการตัดสินใจ การจดจำรวมถึงอารมณ์ ด้วยการอดนอนต่อเนื่อง จะทำให้สมองตอบสนองช้าลง เหมือนคอมพิวเตอร์ที่เปิดโปรแกรมค้างไว้หลายอย่างจนเครื่องหน่วงแต่เมื่อได้นอนอย่างมีคุณภาพในระยะเวลาที่เพียงพอ สมองจะเข้าสู่ช่วงหลับลึกและหลับฝัน ซึ่งเป็นช่วงที่เกิดคลื่นสมองพิเศษ ช่วยฟื้นฟูพลังสมองและจัดระเบียบข้อมูลใหม่ๆ การนอนให้ดีไม่ใช่แค่นับจำนวนชั่วโมงแต่รวมถึงสภาพแวดล้อม และพฤติกรรมก่อนนอน เช่นการลดแสงจากหน้าจอมือถือหลีกเลี่ยงคาเฟอีนช่วงเย็น และเข้านอนในเวลาเดิมทุกวันเมื่อสมองได้รับการพักผ่อนเต็มที่ในทุกคืน เราจะตื่นขึ้นมาพร้อมพลังการคิดสร้างสรรค์ความจำแม่นยำ และความสามารถในการรับรู้สิ่งใหม่ๆ อย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นในทุกเช้า 4. ใช้ร่างกายกระตุ้นสมอง การออกกำลังกายช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดและออกซิเจนไปยังสมอง ออกกำลังกายแบบแอโรบิกเช่นเดินเร็ววิ่งว่ายน้ำ 3-5 วันต่อสัปดาห์ การใช้ร่างกายกระตุ้นสมองคือการนำการเคลื่อนไหว และการออกกำลังกายมาเป็นเครื่องมือช่วยเสริมพลังการทำงานของสมอง เพราะเมื่อร่างกายเคลื่อนไหว โดยเฉพาะในรูปแบบของการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ จะส่งผลให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นนำพาออกซิเจน และสารอาหารไปเลี้ยงสมองได้มากขึ้น ทำให้สมองตื่นตัวสดชื่น และพร้อมสำหรับการเรียนรู้หรือทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้การออกกำลังกายยังช่วยกระตุ้นการหลั่งของสารเคมีสำคัญในสมองเช่นโดพามีนเซโรโทนิน และเอนดอร์ฟิน ซึ่งเกี่ยวข้องกับความสุขความจำ และความสามารถในการจดจ่อสมองจะรู้สึกมีแรงบันดาลใจมากขึ้นหลังจากออกกำลังกาย และยังช่วยลดความเครียดความวิตกกังวลและอาการซึมเศร้าได้อย่างเป็นธรรมชาติ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือเมื่อเราออกกำลังกายจะมีการหลั่งสาร BDNF หรือสารที่ช่วยบำรุงและสร้างเซลล์ประสาทใหม่ในสมอง ซึ่งมีบทบาทสำคัญต่อการเรียนรู้การคิดเชิงลึก และการฟื้นตัวจากความเหนื่อยล้าทางสมองนั่นหมายความว่าทุกครั้งที่เราเดินเร็ว วิ่ง หรือแม้แต่เล่นโยคะสมองของเราก็กำลังได้รับการฟื้นฟูและเสริมสร้างไปพร้อมกัน การใช้ร่างกายอย่างเหมาะสมจึงไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของสุขภาพกายแต่เป็นการดูแลสมองในระยะยาวช่วยให้เราคิดได้ลึกจำได้แม่น และพร้อมเผชิญกับความท้าทายต่างๆในชีวิตอย่างมีพลังและชัดเจนมากขึ้นทุกวัน 5. เขียนสิ่งที่เรียนรู้และสอนผู้อื่น ถ้าคุณอธิบายได้แปลว่าคุณเข้าใจจริง สรุปสิ่งที่เรียนเป็นภาษาของตนเองทุกวัน ลองอธิบายให้เพื่อนฟังหรือเขียนเป็นบทความโพสต์ วิธีนี้ช่วยเปลี่ยนความรู้จากจำได้เป็นเข้าใจลึก การเขียนสิ่งที่เรียนรู้และการสอนผู้อื่นคือวิธีที่ทรงพลังในการฝังความรู้ลงในสมองอย่างลึกซึ้ง เพราะเมื่อเราพยายามเรียบเรียงข้อมูลที่ซับซ้อนให้ง่ายขึ้น เพื่อให้ผู้อื่นเข้าใจได้สมองจะต้องทำงานอย่างหนัก ในการประมวลความเข้าใจของตนเองอย่างเป็นระบบ ซึ่งกระบวนการนี้จะทำให้เรารู้ทันทีว่า เรารู้จริงหรือแค่จำได้ผิวเผิน การเขียนบันทึกความรู้ในแต่ละวันเช่นการจดสรุปการเขียนบทความ ไม่ทำร้ายตัวเองด้วยคำพูดที่คุณเองก็ไม่อยากได้ยินจากปากใคร ทุกคำที่คุณพูดกับตัวเองคือการตั้งโปรแกรมใหม่ ให้ชีวิตจงเลือกคำที่ปลุกไม่ใช่คำที่ดับเลือกคำ ที่ให้พลังไม่ใช่คำที่พรากความมั่นใจไป เพราะสุดท้ายแล้วเสียงของคุณกับตัวเองจะเป็นเสียงที่กำหนดว่าคุณจะเดินไปได้ไกลแค่ไหนในชีวิตนี้ สรุปสั้นๆตัดสิ่งแย่เติมสิ่งดีเปลี่ยนวิธีคิดและเดินหน้าด้วยเป้าหมาย ชีวิตใหม่ของคุณจะเริ่มจากจุดนี้เอง หรือการโพสต์สั้นๆลงในพื้นที่สาธารณะไม่เพียงเป็นการทบทวน แต่ยังเป็นการจัดระเบียบความคิดให้กระชับ ชัดเจน และใช้งานได้จริงยิ่งเราเขียนบ่อย เท่าไรความเข้าใจของเราก็จะยิ่งลึกมากขึ้น ในขณะเดียวกันการสอนผู้อื่น เช่น อธิบายให้เพื่อนฟังช่วยติวให้คนอื่น หรือแชร์สิ่งที่รู้ในกลุ่มเล็กๆ จะทำให้เราต้องย่อยข้อมูลซ้ำอีกชั้นหนึ่งการตอบคำถาม หรืออธิบายให้คนที่ไม่เข้าใจเลยฟังได้นั้น สมองจะต้องเชื่อมโยงความรู้เดิมกับสถานการณ์ใหม่ ซึ่งเป็นสิ่งที่ช่วยฝึกสมองให้ยืดหยุ่น และคิดอย่างมีโครงสร้าง วิธีนี้ไม่ได้ช่วยแค่จำได้ดีขึ้นเท่านั้น แต่ยังเสริมความมั่นใจในความสามารถของตัวเองทำให้เราเป็นผู้เรียนที่เรียนเป็น และเป็นผู้สอนที่เข้าใจลึกกว่าการแค่ท่องจำความรู้ที่ผ่านการถ่ายทอดจะฝังแน่น และอยู่กับเราได้นานกว่าการอ่านเพียงอย่างเดียวหลายเท่า โฟกัส ลึกบวกทบทวนเว้นระยะบวกนอนดีบวกออกกำลังกายบวกสอนคนอื่น เท่ากับสมองพัฒนาไวแบบยั่งยืน